สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะ เป็นสาวที่สดใสมากๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น เธอคือตัวเต็ง จากเวทีการประกวดค่ะ Miss Tiffany Universe 2025 ปีนี้ถ้าพูดชื่อเธอเนี่ยมีหนาวแน่นอนนะคุณผู้ชม เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมารู้กันนะฮะ ตอนนี้เขาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะฮะคุณพิชชาภาเกษมทรัพย์ค่ะ หรือว่าน้องการ์ฟิลด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็กซี
โอ้โห ดีใจ่มากที่น้องการ์ฟิลด์เป็นเกียรติมาในรายการ
ดีใจเหมือนกันค่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ยนิดนึง
เพราะอะไรรู้ไหมเชียร์การ์ฟิลด์มาตั้งแต่ 2 ปีก่อน
อุ้ยจริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
จริง แล้วตอนนี้คือสวยขึ้น
สวยขึ้นเหรอ
ทำอะไรมาเปล่า
นิดนึงค่ะนิดนึง Beauty Secret
นี่ก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตนะฮะทำความรู้จักแล้วก็ให้น้องการ์ฟิลด์แนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ การ์ฟิลด์พิชชาภาเกษมทรัพย์นะคะ หมายเลข 24 ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany 2025 ค่ะ
ต้องบอกว่าดีกรีของเธอไม่ธรรมดาค่ะเภสัชกรสาวนะฮะรวมไปถึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์รวมไปถึงเป็นนักวิชาการทำทุกอย่างจริงๆนะฮะเภสัชกรสาว
ค่ะ <laughs> เป็นเภสัชกรค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเปิดร้านด้วย
ใช่ค่ะ มีร้านขายยาเป็นของตัวเองค่ะพี่เล็กซี่
อ๋อและหลังจากนั้นก็มีการให้ความรู้
ใช่ ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะ เปิดช่อง TikTok ค่ะก็คือเปิดมา
ค่ะ
5 ปีแล้วค่ะให้ความรู้เกี่ยวข้องกับการเช็คฮอร์โมนในน้องๆ transgender ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้นี่คือทำมาเนี่ยคือ 5 ปีแล้วทำมานานมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ติดตามมากกว่าหลักแสนคนค่ะ
โอ้โหรวมไปถึงเป็นนักวิชาการให้ความรู้ในสถานที่ต่างๆด้วยการอบรมการสัมมนาต่างๆด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่หนูชอบไปบรรยายเป็นวิทยากรในที่ต่างๆค่ะ
โอ้คือจริง
ทำหลายอย่างไหมคะ
ทำหลายอย่างมากจริงๆแล้วทำอะไรอีกไหมทำอะไรอีกไหมฮะ
<laughs> ก็ทำเท่านี้เลยประมาณนี้ค่ะที่ทำหลักๆอยู่ตอนนี้ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเคยคุ้นหน้าคุ้นตาน้องการ์ฟิลด์เป็นอย่างดีกับการประกวดเมื่อ2ปีก่อนปีนั้นปี 2022เนาะ
ใช่ค่ะ 2022 ใช่
ตอนนั้นเข้ารอบเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอยู่ที่ top 11 ค่ะ
top 11ไม่หยุดฝันตามความฝันมาต่อ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ไม่ยอมแพ้ในความฝัน เพราะว่าถ้าเราฝันไว้แล้วเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยน้องการ์ฟิลด์ก็เรียกว่าใหม่ในเวทีการประกวดเลย
ใช่ไม่เคยประกวดนางงามเลย
โอ
อันนี้คือเวทีแรกเลยค่ะพี่เล็กซี่
้ ค่ะเห็นตอนนั้นใส่ชุดเภสัชกรด้วย
เวทีแรก <laughs> ใช่ใช่ใช่ในรอบความสามารถพิเศษค่ะ
ใช่ไหม
ขึ้นไปแสดงให้เขาแบบแนะนำการกินยาพาราเซตามอลให้ถูกวิธี
ค่ะ อืม
ก็เลยเป็นที่จดจำในฐานะเภสัชกรคนเดียวบนเวทีการประกวดนั้น
ค่ะ ตอนนั้นก็ค่อนข้างฮือฮา
<laughs> ฮือฮา
นะฮะตอนนั้นหลายๆคนก็มองว่าโอ้โหคนนี้เต็งจ๋ามาเลย
อ่าก็อาจจะใช่
เรา ถ้ามองย้อนกลับไป
<laughs> ค่ะ
คิดว่าวันนั้น พลาดตรงไหน
จริงๆต้องบอกว่าพอเราประกวดเรื่อยๆมันจะมีเรื่องของความกดดันเพิ่มเข้ามาที่หนูไม่สามารถที่จะ handle ความรู้สึกตัวเองได้ดีกว่าก็เลยทำให้พลาดในรอบของ
อืม
performance รอบชุดว่ายน้ำไปค่ะก็เลยจอืดที่
อ ม
top 11 ในวันนั้นมันประหม่าเครียดกดดันด้วยความว่าเป็นเวทีแรกด้วยค่ะพี่เล็กซี่ก็เลยไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปถึงฝั่งฝันได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่กดดันหลังจากลงเวทีแล้วเห็นบอกว่า ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้เลยเพราะคิดว่าน่าจะไม่เข้ารอบพอรู้ว่าตัวเองแบบเกิดปัญหาที่รอบชุดว่ายน้ำค่ะ
เนาะ ค่ะ อื
ใช่แล้วก็ไม่เข้ารอบจริงๆค่ะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็
ม ค่ะ
move on ใช้ชีวิตต่อไปก็เลยกลับมาในปีนี้ที่เป็น
อืม
best version มากกว่าเดิม
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการกลับมาในแต่ละครั้งมันก็จะต้องมีการเชนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆแล้วทำไมถึงไม่มาปี
อ่าฮะ ค่ะ
2023 2024 ล่ะคะ
หนูคิดว่ามันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับตัวหนูพี่เล็กซี่เราคิดว่าจุดไหนที่เราพร้อมเราค่อยกลับมาดีกว่าค่ะก็คือเรียนรู้ข้อบกพร่องของตัวเองค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะแล้วก็คิดว่าปีนี้มันเป็นปีสุดท้ายที่เราไม่มีทางเลือกแล้วด้วยข้อจำกัดด้านอายุค่ะก็คือการฟิลอายุ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
29 ปีแล้วค่ะปีนี้ก็สามารถประกวดได้ปีนี้ปีสุดท้ายก็ตั้งใจแบบว่าทำเต็มที่ดับเครื่องชนเลยค่ะ
โอ้โหดับเครื่องชนเลยและหลังจากที่การ์ฟิลด์ประกาศ
ใช่ค่ะ
Road to ปุ๊บเนี่ยนะหลายๆคนจับตามองแสงส่องมาเลยในทันที
<laughs> ค่ะ
บอกว่าคุณคือหนึ่งตัวเต็งของเวทีการประกวด
อันนี้ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่แบบว่าให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ตั้งใจทำเต็มที่จริงๆก็จะเห็นว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแล้วก็คอยเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ๆให้ตลอดเลยค่ะ
ต้องมีการอุดช่องโหว่ไหมคะหรืออุดรูรั่วกับปีก่อนๆที่เราเคยจอดที่ท็อป 11
ค่ะจะบอกว่ามีนะคะก็คือเรียนเดินหนักมากเลยค่ะแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพจากที่ว่าดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะให้มีความรีแลกซ์เป็นตัวเองแล้วก็มีความสบายมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือหลายๆคนไม่ห่วงเรื่องสมองของเธอ brain ของเธอเนี่ยฉลาดมากถามอะไรมากาฟิลรู้หมด
<laughs> ค่ะ รู้หมดเลย
กาฟิลตอบได้หมด
<laughs> หนูตอบได้ค่ะหนูมีคลังความรู้เยอะชอบเรียนหนังสือ
นะฮะ โอ้แต่เรื่อง performance คุณอาจจะไม่ถนัด
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นเวทีการประกวดแค่
ครั้งแรกเลย
2 ครั้งครั้ง2 ครั้งเอง
ครั้งสองครั้งถ้าเรียกว่าเวทีใหญ่กาฟิลบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยดีกว่าพี่เล็กซี่
ค่ะ โอ
Miss Tiffany คือเวทีใหญ่เวทีแรกในชีวิตของกาฟิลเลย
้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอประกาศตัวหรือเปิดตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันยิ่งกดดันไหมเพราะคุณขึ้นแท่นตัวเต็งแล้วเนี่ยค่ะ
อ่า จริงๆจะบอกว่า มีความกดดันน้อยลงดีกว่าเพราะว่า 2ปีที่แล้วก็ขึ้นแท่งตัวเต็งเหมือนกันแต่รู้สึกว่าการที่เราเป็นตัวเต็งอะค่ะพี่เล็กซี่มันทำให้เราเครียดกดดันแล้วมันยิ่งไม่เป็นตัวของตัวเองเพิ่มมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าประหม่าและไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองมาได้อย่างเต็มที่กาฟิลก็เลยคิดว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะ
ค่ะ อืม
relax สบายๆแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่เป็นแบบตัวเองจริงๆค่ะก็เลยไม่ได้เอาคำว่าตัวเต็งมากดหรือว่าแบกไว้ให้ตัวเองเครียดค่ะ
อื ม แต่ก็ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์อีกเช่นกันบนเวทีรอบออดิชั่นรอบสัมภาษณ์เนี่ยนะ คุณไม่ได้ถูกถามคำถามที่มันดูน่ากลัวเลย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่มีคำถามไหนน่ากลัวเลยค่ะ
ค่ะไม่มีคำถามที่รู้สึกว่ามันกดดันมันเครียดแต่เป็นคำถามแบบ
ใช่ก็คือ
relax
relax เพราะว่าเราขึ้นไปพูดแนะนำตัวเองปุ๊บเนี่ยเราโดนเบรกเลยค่ะก็คือบอกว่าพอแล้วการ์ฟิลพี่เนี่ยเห็นการ์ฟิลมาเยอะแล้วพี่อยากให้การ์ฟิล
ค่ะ ค่ะ
relax และมีความเป็นตัวเองสบายๆไหนลองเล่าเรื่องที่แบบว่าตลกตลก joy ๆอะไรอย่างเงี้ยให้พี่ฟังหน่อย
อ๋อแล้วน้องกาฟิลเล่าเรื่องอะไรไปคะ
ใช่ ก็บอกว่าถ้าอยากให้ทุกคนขำนะคะก็คือจริงๆก็ทำจริงๆอะไรค่ะก็คือแคะขี้มูกก่อนจะขึ้นไปพูดค่ะ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกฝุ่น PM 2.5 มันเยอะเนาะพี่เล็กซี่ใช่ก็เลยเล่าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ enjoy เพราะไม่คิดว่า
โอ้ ค่ะ
look เราที่มีความเรียบร้อยเป็นเภสัชจะมากล้าเล่าอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะทุกคนก็ชอบ
ค่ะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปแคะบนเวที
ไม่ค่ะไม่ได้ทำอย่างนั้น
แคะหลังเวที
<laughs> ไม่หลังเวทีใช่ค่ะใช่
แล้วคนก็ขำคนก็หัวเราะเพราะว่า
ใช่คนก็ชอบเพราะไม่คิด
ไม่เคยเห็นลุคกาฟิลแบบนี้
ใช่ไม่เคยเห็นลุคหนูแบบนี้แล้วก็คิดว่าหนูจะเป็นคนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูก็เป็นคนตลกเฮฮาแบบที่พี่เล็กซี่เห็นเลยใช่
เป็นคนกันเอง friendly
เป็นคนกันเองใช่ค่ะถ้าได้รู้จักแล้วก็จะรัก
อ๋อ นี
เอ่อ <chuckles>
แบบนี้การกลับมาครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาถามว่าไม่ธรรมดาอย่างไรบ้างกับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมน้องฝึกเยอะมาก
ค่ะ ฝึกเยอะมากค่ะเรียกได้ว่าเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ค่ะ แบ่งตารางการฝึกยังไงบ้างคะน้องกาฟิล
คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านนะคะการ์ฟิลเป็นคนจังหวัดชุมพรก็คือคิดว่าเรียนเพื่อปรับบุคลิกภาพตัวเองดีกว่าพี่เล็กซี่ก็อยากให้ตัวเองดูดีขึ้นจากคอมเมนต์ชาวเน็ตที่ว่าบางทีเราดูหลังค่อมบ้างหรือว่ายืนแล้วแบบไม่สง่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันแต่พอเรามาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยสิ่งที่มันต้องเพิ่มเติมในการเป็นนางงามก็คือ
ค่ะ
performance สายตาบนเวทีอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่คุณดูแพรวๆขึ้นจริงๆนะ
<laughs> ดูมีอะไรใช่ไหมคะ
ดูมีอะไรดูแพรวๆขึ้นและการจัดองค์ประกอบร่างกาย
ค่ะ
ดีขึ้นมาก
ใช่ก็เรียนมาทั้งหมดเลยเรียกว่าทุ่มให้กับตัวเองด้วยมันไม่ได้ทุ่มให้กับเวทีนางงามอย่างเดียวเนาะหนูมองว่าการเรียนอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้ตัวเองบุคลิกภาพดีขึ้นก็ส่งผลดีกับตัวเราเองค่ะไม่เสียดายที่เรียนค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์เชิงลบไม่สร้างสรรค์เนี่ย
นะคะ
นะฮะอย่างเรื่องของบุคลิกภาพอย่างเช่นเขาบอกว่าน้องกาฟิลหลังดูค่อมดูหลังค่อมบุคลิกภาพงั้นเราปรับยังไงล่ะ
อาใช่ๆ จริงๆ หนูก็มีไปเรียนแบบว่าโยคะบ้าง มีไปเรียนปรับบุคลิกภาพเข้าฟิตเนสบ้างอะค่ะคอยพยายามให้คนอื่นช่วยดูว่าเฮ้ยถ้าหลังค่อมคอยเตือนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายพอเราชินกับร่างกายมันก็จะเป็นของมันเองโดยที่เราไม่ต้องฝืน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ หลักๆ มันมาจากการที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมอะค่ะพี่เล็กซี่แบบทุกคนที่ทำงานตามปัจจุบันเลยนะคะแล้วก็จะมีการแบบว่าทำงานคอมพิวเตอร์เนาะทำงานอยู่กับหน้าจออะไรอย่างเงี้ยคอมันก็จะยื่นไปข้างหน้าหลังก็จะค่อมแล้วก็ค่อยๆปรับเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ปีนี้ต้องบอกว่าทิฟฟานี่นะคะเขาจะมีเรื่องของโจทย์หรือว่า point ของปีด้วยปีนี้เขามี point ว่าอะไรคะ
อา ปีนี้จะเป็นธีมที่ชื่อว่า moving forward ก็คือการก้าวไปข้างหน้าค่ะใช่
ก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่ง <chuckles> เออ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้านะการก้าวไปข้างหน้าของกาฟิลจะก้าวไปอย่างไรก้าวกระโดดเลยหรือเปล่านะฮะช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
อีกช่วงของรายการสะดุดคนดังค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กับสาวงามผู้เข้าประกวดเวที Miss Tiffany Universe 2025 นะคะและเธอค่ะคุณผู้ชมเดินตามความฝันของตัวเองนะคะกับเภสัชกรสาวณตอนนี้คือผู้เข้าประกวดเวทีระดับประเทศเวทีระดับโลกอันทรงเกียรติมากๆนะคะ
ค่ะ
คืออยากจะใช้คำว่า Miss Tiffany Universe เลยอะ
เออ <laughs> จริงเหรอคะ
นะคะแต่ยังต้องขออนุญาตใช้คำว่าผู้เข้าประกวดก่อน
ผู้เข้าประกวดก่อนละกันค่ะ
เพราะคุณเนี่ยโอ้โหคือตัวเต็งแล้ว
ค่ะ
จริงไหม
ดีใจค่ะดีใจที่ได้ยินคำนี้เพราะรู้สึกว่าคำว่าตัวเต็งคือทุกคนให้ความสนใจเนาะแล้วก็เราต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาเห็นว่าเรามีดีเขาถึงเลือกให้เราเป็นตัวเต็ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และปีนี้คือได้หมายเลข
24ใช่ค่ะ
24 นะ24
24ค่ะทุกคน
ปีนู้นคือได้ที่สุดท้ายเลยเหรอ
ที่สุดท้ายเลยค่ะ
ลำดับ 31
31เป็นโชว์ finale ค่ะ
โอ้ ปีนี้
<laughs> ปีนี้ขออยู่กลางๆแล้วกันค่ะ24กำลังดี
มีการบอกกล่าวหรือว่าขอเจ้าทงเจ้าที่ไหมคะ
จะบอกว่าหนูจับคนแรกเลยค่ะ
อ๋อคนแรกเลย
ใช่ค่ะตอนที่ให้จับเนี่ยก็คือเขามีการถามพี่เอสมอนก่อนค่ะเป็น
ค่ะ
Miss Tiffany คนก่อนว่าถ้าอยากมงเนี่ยได้หมายเลขอะไรเขาบอกว่าพี่เขาได้หมายเลข24หนูก็ก้าวไปจับคนแรกในโถแล้วก็ล้วงแล้วก็หยิบ24เลย
ค่ะ หุยขนลุก
อันแรกเลยค่ะ
คือ24
หยิบคนแรกเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่เป็นหมายเลขประจำตัวจนจบการประกวดนะคะเพราะว่าทุกๆรอบเขาจะมีการส่งกำลังใจการเชียร์ก็ตะโกนได้หมายเลข
ใช่เลยค่ะใช่ 24
24 กาฟิล24
ใช่ค่ะ
ให้จำไปแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งปีนี้การ์ฟิลบอกว่าพร้อมมากๆพัฒนาศักยภาพปรับบุคลิกภาพเยอะมากๆอย่างที่บอกว่าเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยมีการปรับเรื่องของ performance ต่างๆล่ะคะการฝึกเดิน
อ่า จะบอกว่าเดินหนักมากไม่มีวันไหนที่หนูไม่ได้เดินเลยก็คือถ้าไม่ได้เรียนกับครูอะค่ะก็คือกาฟิลจะเดินทุกวันเลยที่คอนโดก็จะใช้ห้องอเนกประสงค์ของคอนโดแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างน้อย 5นิ้วถึง6นิ้วเพื่อฝึกความแข็งแรงของขา
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ใช่อันนี้คือรองเท้ายังกัดอยู่เลยค่ะ <laughs> ตอนมารายการ
ก็คือต้องใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อให้คุ้นชิน่กับรองเท้า
ใช เพื่อให้คุ้นชินกับตัว body ของตัวเองด้วยในการก้าวเดินเพราะว่าต้องบอกว่า2ปีที่แล้วเพิ่งมาใส่ส้นสูงก็คือตอนเดือนแรกเลยที่ประกวด
อ๋อ
ใช่ไม่เคยใส่ส้นสูงมาก่อนเลยในชีวิตค่ะแล้วเป็นครั้งแรกที่แบบสูงขนาดนี้
ค่ะ และปัญหาของการเดินนอกจากเดินแล้วมันยังต้องมีหมุนด้วย
ใช่ต้องมีหมุนมี turn มี point มี inner หลายอย่างรวมกันแล้วก็ต้องค่อยๆฝึกไปทีละอย่างหนูมองว่ามันค่อนข้างยากสำหรับคนที่ไม่เคยประกวดนางงามนะแต่หนูว่ามันสามารถพัฒนากันได้ใช่
ค่ะ แล้วรองเท้ากัดเห็นเขาบอกว่าเคล็ดลับก็คือต้องกัดรองเท้าก่อนจริงไหมคะ
<laughs> ไม่จริงค่ะไม่ช่วยเพราะว่าหนูลองแล้ว
<laughs> ไม่ใช่อ๋อหนูลองแล้วหนูลองกัดมันแล้ว
<laughs> หนูลองกัดแล้วไม่เห็นช่วยเลยเพราะว่าคู่ไหนก็กัดหนูหมดเลย
ค่ะ รองเท้าขาดไปกี่คู่คะกับการฝึก
<laughs> รองเท้าขาดไป2คู่ถ้าเทียบ2ปีที่แล้วใช่ก็ขาดก็ซื้อคู่ใหม่ไม่เป็นไรค่ะก็ทำให้มันชินแรกๆก็จะกัดหมดค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าความใหม่ของหนังเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะชิน
ค่ะ อ๋อ
ใช
อ๋อคือ่ต้องบอกว่าชุดว่ายน้ำนะคะหรือว่าชุดราตรี หรือแต่ละชุดเนี่ยการเดินมันก็แตกต่างกันออกไปอีก
ใช่ค่ะใช่
คุณต้องทำการบ้านแยกย่อยออกไปอีกไหมคะ
แยกเราจะเรียนไม่เหมือนกันเลยค่ะก็คือหนูจะเรียนทั้งแบบชุดว่ายน้ำก็จะแบบจริตหนึ่งอีก
โห
inner หนึ่งค่ะชุดราตรีก็จะเป็นจริต queen ดูแพงก็คือแต่ละลุคเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยใช่
โอ้โห
ก็เรียกว่าทำการบ้านหนักมากเลยค่ะสำหรับปีนี้
นี่ ค่ะอุด รูรั่วอุดช่องโหว่
อุดรูรั่ว ใช่ค่ะเพราะว่าอยากให้คนเห็นว่าการกลับมาครั้งนี้ที่เป็นการ moving forward คือก้าวไปข้างหน้าคือเราก้าวจริงๆเราไม่ได้ว่าพูดเพื่อให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับธีมหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เพราะทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วจากการเก็บตัวที่ผ่านมาว่ากาฟิลแบบพัฒนาไปบ้างแค่ไหนใช่ค่ะ
ค่ะ เรื่องของการตอบคำถามล่ะคะต้องมีการเพิ่ม
ค่ะ
skill ยังไงบ้างน้องกาฟิล
จริงๆเขาเรียกว่าเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมดีกว่าพี่เล็กซี่ก็คือปกติหนูเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วก็จะอ่านข่าวอ่านตามกระแสโซเชียลแบบนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ถนัดเลยถ้าเรื่องการพูดนะคะก็คือหนูชอบพูดชอบบรรยายเรื่องนี้หนูไม่ค่อยกังวลแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ แต่การพูดมันไม่ได้จบแค่การพูดค่ะการพูดเขามีเวลาอันจำกัดน้องกาฟิลสมมุติตอบคำถาม30วิหรือตอบคำถามแค่1 นาทีคุณต้องทำยังไงขมวดยังไงอะคะ
ค่ะ อา อะฮะ อันนั้นต้องบอกว่าฝึกกับพี่เลี้ยงค่ะ <laughs> ก็คือมีการฝึกด้วยนะก็เราแบบเขาเรียกว่ามีการสมมุติคำถามขึ้นมาแล้วก็จะให้กาฟิลตอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบว่าทิ้งท้ายคำคมเล็กๆน้อยๆให้แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
Impact คนดูหรือแม้กระทั่งตัดคำถามมาให้มันกระชับกับคำตอบที่เราจะตอบไป
ห
ใชู่
ก็ถือว่าค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากแต่ก็ทำได้ค่ะทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะพี่เล็กซี่ปีนี้
ค่ะ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างรอบดีเบตใกล้ถึงแล้วเนี่ยเตรียมตัวหรือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะน้องกาฟิล
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องบอกว่ากาฟิลเคยเป็นนักโต้วาทีมาก่อนด้วยใช่ก็ค่อนข้างชอบพูดค่ะอันนี้คือถ้าเป็นหัวข้อดีเบตเนี่ยเราต้องมีการศึกษาหาข้อมูลทั้งสองฝั่งเพื่อโต้แย้งในยติกันอันนี้คือมันไม่มียติไหนถูกหรือว่ายติไหนผิดค่ะเป็นการแสดงทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นมากกว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่ก็อ่านหนังสือทำการบ้านเหมือนเดิมทั่วไปเลยค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ายืนกันสองฝั่งคนละฝั่งแล้วก็เลือกเอานะสีขาวกับสีดำสมมุติก็เอาข้อดีของแต่ละจุดกันมาแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ เอามาแบบว่าชนกันค่ะสีขาวดีกว่าสีดำยังไงหรือว่าเอ้ยทำไมสีดำถึงดีกว่าสีขาวก็เถียงกันด้วยเหตุผลไปอะไรอย่างงี้
ว่ายแล้วใครถ้าไปดีเบตกับคุณก็ไม่เจอ
มีนะคะมี
นักวิชาการแบบคุณฟาดเหรอคะ
<laughs> ก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมมาให้ดีๆหน่อยนะคะ
โอ้โหนี่ไงและนอกจากรอบดีเบตแล้วเป็นรอบอะไรต่อคะ
ดีเบตแล้วก็จะเป็นรอบชุดว่ายน้ำค่ะแล้วก็จะเป็นรอบชุดไทยแต่ปีนี้พิเศษหน่อยค่ะจะมีรอบไทย
ค่ะ
Identity ก็อยากให้ติดตามเพราะว่าสาวงามจะต้อง create ชุดไทยมีความร่วมสมัยบอกเลยว่าอันนี้คือน่าสนใจแล้วก็ไม่อยากให้พลาดค่ะ
ค่ะ โอ้และหลังจากนั้น่ก็จะเป็นรอบ
ใช
prelim แล้วก็รอบ final วันที่ 15มีนาคมนี้นะฮะ
Final แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Final 15 มีนาคมนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าเตรียมเรื่องของชุดราตรีไว้หลายชุดมากเยอะมากเหรอ
มีเยอะเลยค่ะใช่แต่ว่าถ้าตัดจริงๆก็คือใช้2ชุดค่ะจะมี
ค่ะ
Preliminary แล้วก็ Final บอกเลยว่ารอติดตามแน่นอนถ้า2ปีที่แล้วถ้าพี่เล็กซี่จำได้เนาะจะเป็นชุดสีขาวเรียบๆนะคะแต่ว่าปีนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าตาแตกค่ะ
ค่ะ เอาสิ นี่ นะฮะตาแตก
ไม่มีจุดไหนเรียบ
แต่ว่าสียังไม่บอกนะ
บอกไม่ได้ค่ะบอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่บอกเลยว่า
บอกไม่ได้ว่าสีไหนนะไปลุ้นเลย
มองด้วยตาคือไม่เห็นผ้าเรียบแน่นอน
เอาสิ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเธอกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
คาดหวังขออนุญาตอุ้ยไม่กล้าถามเลยอะคาดหวังยังไงบ้างกับเวทีการประกวดในปีนี้
<laughs> มงเท่านั้นค่ะ
นี่มันต้องแบบนี้ต้องมี passion ที่ก้าวไกลไปมากกว่านี้
มงเท่านั้นค่ะเพราะว่าเรากลับมาครั้งนี้เราเตรียมความพร้อมทุกอย่างเยอะมากเราต้องสำหรับการ์ฟิลเองนะคะการ์ฟิลคิดว่าเราต้องตั้งความหวังให้สูงที่สุดเพื่อที่จะ
ค่ะ
drive ตัวเองไปถึงจุดจุดนั้นให้ได้ดังนั้นกลับมาครั้งนี้ก็คือเพื่อมงกุฎค่ะ
แล้วฐานแฟนคลับล่ะคะการเป็นนางงามก็ต้องมีแฟนคลับหรือว่าลมใต้ปีกแรง support เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มีค่ะหนูมีแฟนคลับอยู่ชื่อด้อมว่ากาฟิลแฟมิลี่ตอนนี้ด้อมมี100กว่าคนแล้วก็ถ้าใครดูอยู่ก็ฝากติดตามแล้วก็เข้าไปเชียร์ในด้อมได้นะคะ
ค่ะ นี่นะคะสามารถไปติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องการ์ฟิลได้ด้วยซึ่งการ์ฟิลเนี่ยเขาก็เรียกว่าจัดรายการเนาะอยู่ใน channel TikTok
ใช่ค่ะ
ซึ่งพูดเรื่องของการใช้ฮอร์โมน take ฮอร์โมนจริงๆแล้วเราพูดเรื่องวิชาการด้านอื่นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ พูดด้วยค่ะก็จะนอกจากฮอร์โมนก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพหนูจะเน้นไปเรื่องทางสุขภาพผิวแล้วก็ beauty เน้นความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดทุกเรื่องเลยค่ะใช่แต่ก็จะเน้นไปสิ่งที่ตัวเองถนัดค่ะก็คือฮอร์โมนแล้วก็สุขภาพ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่
ขออนุญาตถามคำถาม
ได้ค่ะ
นะฮะเหมือนเป็นการฝึกละกันนะฮะถ้าคุณได้ตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ประจำปี
<laughs> ค่ะ
2025 คุณจะทำอะไรเพื่อสังคมคะ
อันดับแรกเลยนะคะสิ่งที่การ์ฟิลทำและทำมาโดยตลอดมากกว่า4ปีคือสาระฮอร์โมนค่ะการ์ฟิลจะสอนน้องๆให้ take ฮอร์โมนได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยและอยากจะส่งเสียงของเราเนี่ยสร้างพลังแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่าทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันไม่ใช่แค่ชายไม่ใช่แค่หญิงแต่เป็นมนุษย์เท่ากันค่ะ
โอ้โห
เย้
คำถามฆ่าเธอไม่ตายจริงๆนะฮะอีกคำถามแล้วกันนะฮะขออนุญาตเหมือนเป็นการฝึกนะน้องกาฟิล
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะได้เลย
ถ้าคุณคว้ามงกุฎในค่ำคืนนี้คุณจะทำประโยชน์อะไรเพื่อองค์กรทิฟฟานี่เราบ้าง
ได้ค่ะสำหรับการ์ฟิลเองนะคะการ์ฟิลมี plan แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่พร้อมที่จะพาองค์กรเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้ากับการ์ฟิลค่ะการร่วมงานกับสภาเภสัชกรรมเพื่อสอนน้องๆให้ใช้ฮอร์โมนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยการร่วมงานกับหน่วยงานรัฐบาลต่างๆเพื่อพาองค์กรก้าวไปข้างหน้าการ์ฟิลเตรียมไว้หมดแล้วค่ะดังนั้นถ้าวันนี้การ์ฟิลได้เป็นผู้ชนะ Miss Tiffany 2025 จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ นี่ค่ะมันถึงใจจริงๆมันต้องอย่างนี้ค่ะการประกวดค่ะคุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ Miss Tiffany Universe 2025 รอบแต่ละรอบนี่สนุกแน่นอน
ค่ะ สนุกแน่นอนอยากให้ติดตามปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆแล้วก็ผู้เข้าประกวดแต่ละคนนะคะฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้แต่ละคนมี
ค่ะ
identity มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความหลากหลายมากสนุกแล้วก็ enjoy แน่นอนรอติดตามกันด้วยเลย
มานั่งตรงนี้เหมือนประหนึ่งว่าเป็นตัวแทนองค์กรแล้วนะคะ เชิญชวนดูการประกวดไม่ขอกำลังใจตัวเองหน่อยเหรอคะ
ก็ขอกำลังใจตัวเองด้วยนะคะ หมายเลข 24 นะคะ การ์ฟิลด์พิชชาภาเกษมทรัพย์นะคะเภสัชกรสาวกลับมาล่าฝันในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยและจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ถ้าจะติดตามหรือเป็นกำลังใจหรือจะเข้าด้อมไปได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
อินสตาแกรมนะคะ แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ gggarfield.p นะคะ ส่วนด้อมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนมาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ชื่อว่า Garfield Family ก็เข้าไปจอยๆกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเต็มอิ่มและอิ่มเอมมาก ๆ มันต้องแบบนี้สิ
เออ
ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe 2025 หมายเลข 24 น้องการ์ฟิลด์พิชชาภาเกษมทรัพย์นะคะขอให้ได้มงแล้วมานั่งคุยกันอีกนะ
สาธุค่ะ ยินดีที่ได้เจอกันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสัญญาแล้วนะว่าเธอจะมาอีก
มาได้แน่นอนค่ะมาพร้อมมงเลยค่ะเท่านั้นค่ะ
นะคะ มาพร้อมมงนะคราวนี้นะคะขอตัวค่ะ พาน้องการ์ฟิลด์ไปรับมงทิฟฟ้าก่อนนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ลาไปแล้วค่ะ